สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะผมมาแอบถ่ายรูปสาวกัมพูชานี่นะเขาไม่รู้ตัวเขาโอ้ว่าไปไหนดีเนี่ยเนี่ยโอ้เขาเดินเดินมาเลยครับผมนี่เขาไม่รู้เลยโอ้ผู้กำกับโอ้ผู้กำกับนักถ่ายหนังโอ้นางเอกนางเอกมาแล้วนางเอกกำลังกำลังเดินมาเอาถ่ายหนังอะไรครับผู้สาวถ่ายหนังอะไรถ่ายหนังอะไรอยู่
ไม่รู้นางอะไร
ก็ไม่รู้หรอ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกนี่ก็เป็นนางเอกผู้สาวอยู่ในอทีมของอของเขานั่นแหละนี่นางเอกสองสองเจ้าสองตัวสองตัวสองคนครับสองคนไม่ใช่สองตัวมายืนข้างนี้หน่อยมายืนข้างนี้มันโอ้ยฉลอมมามาชอบข้างไหนติดมาเออฉลอมเมื่อกี้เออเมื่อกี้ลืมลืมพูดภาษาไทยนี่ก็เป็นเออ
สวยไหม
ตัวนางเอกตัวชนะ
นะ
ตัวชนะตัว
ร้าย
เอ่อตัวร้ายตัวร้ายตัวร้ายโอ้สุดยอดเลยครับผมวันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้แต่ชมคลิปแค่นี้กลัวคนไทยลืมชื่อของผมนี่นี่นี่เอาผู้กำกับผู้กำกับอยู่นักนักนอมแสดงนะผู้กำกับนะ
ค่ะ
<laughs>
กำราแมน
อ๋อผู้กำกับถือกล่องโอเคบาย